แล้วการปฏิบัติล่ะคะที่อาจารย์ที่อาจารย์ว่า
ควบเลยควบเลย
ปฏิบัติจริงหรือเปล่าที่ว่าไป บิณฑบาตสายออกมาเดินเล่นตอนกลางคืน
บิณฑบาตสายเพราะว่านะตามพระไตรปิฎกไม่ใช่ครับสามเวลาอันที่หนึ่ง
เมื่อคืนไม่ได้นอน อ่ะ
บิณฑบาตเอาข้าว
ค่ะ
นะฮะเรียกว่าบิณฑบาตังก้อนข้าวเอาข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างอื่นไม่เอา พอสายมาบิณฑบาตยาเภสัชบิณฑบาตเภสัชทานบิณฑบาต ผมถามว่าทำไมต้องไปบิณตอนนี้ถ้าบอกว่าแทนที่คนจะต้องลำบากมาวัดพระก็กรุณาคนไปเอาบุญถึงบ้าน
ค่ะ
ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่เป็นเวลาเอายา
ถวายพระไม่ได้เออถวายข้าวไม่ได้
ยาอย่างเดียว
พม่าก็จะรู้ว่าถ้าพระมาตอนสายๆก็ต้องใส่เภสัชค่ะ
เภสัชทานฮะตอนเย็น
ค่ะ
น้ำมันเตลิกทานก็คือว่าน้ำมันที่เขาจะไปใส่
ตะเกียง
ตะเกียงอ่ะ เขาก็จะมาเทให้ในบาตร
อ๋อ
นะฮะก็ไปรับทานเพราะว่าคนจะเดินทางไปวัดกลางคืนโดยเฉพาะสตรีไม่เหมาะไม่เข้าละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพระออกมาให้ นะฮะ
อ๋อ
นี่เป็นกรุณาสามแต่ที่สายเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเอาตามสมัยพระเจ้ามินดงว่า นะฮะควรจะใส่บาตรเวลาเดียวกับอินเดียเพราะฉะนั้นอินเดียช้ากว่าเราเนี่ยนะเกือบสองชั่วโมง
ชั่วโมง
ก็เอาเวลาเนี่ยทดไปจึงสายกว่าเวลาปกติบ้านเรานั้นใช้เวลาพระอาทิตย์
ค่ะ
เป็นหลักแต่เขาเอาเวลาพระไตรปิฎกโดยเทียบเอาเวลามาตรฐานสากลของอินเดียเป็นหลักก็เลยลดหลั่นกันในเวลาแต่ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
นะครับพระสงฆ์เหล่านั้นนั้นนะครับฉันที่บาทเดียวที่ตนเองรับบิณฑบาตได้เท่านั้น
เออไม่ว่าจะยาหรือน้ำมันหรือข้าว
ถูกต้อง
ใช้บาทเดียว
ใช้บาทนั่นแหละไม่มีแยกเราล้างเอา
อ๋อ